ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาเซ็น mod ก็วันนี้ผมก็จะมาแจก mod noob นะครับผมนะ noob จาก Roblox เครื่องผมโคตร lag เลยนะครับผมนะ ตอนนี้เครื่องผมโคตร lag เลยนะครับผมนะ ซึ่งก็ขออภัยด้วย แต่ตัวเกมจริงไม่ lag แบบนี้นะครับผม noob หลุดโลกมาในไฟในไฟฟังกินนะครับผมนะ ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนาน ประเด็นในการลงคลิปนะครับ โคตร lag โคตร lag เลยนะครับผมควรไปซื้อ mod ก็จะมีประมาณนี้ครับผมนะ เป็นตัว Kade Engine นะครับผม 32 bit นะครับผมนะ ก็มาโหลดกันได้นะครับ Kade Engine ด้วย ก็ skin จะเป็น skin ใหม่นะครับ ก็ นี่ก็ ไม่อยากพลาดนะใหม่ๆก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมว่าจะใกล้1,000 sub แล้วนะครับผมนะ ถ้า1,000 sub แล้วผมจะฉลองนะครับผมนะ ซึ่งอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันในการ subscribe ให้ผมนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ